สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับมาที่ช่อง SafeLane USA วันนี้เราจะพาไปทำความรู้จักกับรถ SUV หรูระดับโลกที่หลายคนรอคอยอย่าง 2026 Porsche Cayenne รุ่นใหม่ล่าสุดที่ยังคงรักษาเอกลักษณ์ของความสปอร์ต ความหรูหราและสมรรถนะที่ทรงพลังเอาไว้อย่างครบถ้วน ในรีวิวนี้เราจะพาไปเจาะลึกทั้งดีไซน์ภายนอก ภายในห้องโดยสารเทคโนโลยี สมรรถนะเครื่องยนต์และราคาที่คาดการณ์สำหรับปี 2026 นี้ครับ เริ่มจากดีไซน์ภายนอก 2026 Porsche Cayenne ยังคงความเป็น DNA ของ Porsche ที่ดูสปอร์ตและพรีเมียมในทุกมุมมอง กระจังหน้าได้รับการออกแบบใหม่ให้ดูดันมากขึ้น พร้อมไฟหน้า Matrix LED ดีไซน์เพรียวบางที่ช่วยเสริมความหรูหราและความล้ำสมัย ด้านข้างของตัวรถมีเส้นสายที่เฉียบคม ฝากระโปรงและซุ้มล้อออกแบบให้ดูแข็งแรงและทรงพลัง ล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ขนาดใหญ่เพิ่มความโดดเด่นและความมั่นใจเมื่ออยู่บนถนน ส่วนด้านท้ายมาพร้อมไฟท้ายเลดแบบเต็มแถบที่เชื่อมต่อทั้งฝาท้าย และสปอยเลอร์ที่ทำให้ Cayenne ดูปราดเปรียวและสปอร์ตมากขึ้นโดยไม่สูญเสียความหรู มาดูภายในห้องโดยสารกันบ้าง Porsche Cayenne 2026 ยังคงยกระดับความหรูหราพร้อมกับเทคโนโลยีล้ำสมัย คอนโซลกลางออกแบบใหม่เน้นความมินิมอลแต่ใช้งานง่าย หน้าจอดิจิทัลโค้งขนาดใหญ่แสดงทั้งมาตรวัดและระบบอินโฟเทนเมนต์ได้อย่างครบถ้วน รองรับการเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto รวมถึงระบบผู้ช่วยอัจฉริยะของ Porsche ที่ตอบสนองได้อย่างรวดเร็ววัสดุภายในเป็นหนังแท้และวัสดุพรีเมียมระดับสูง เบาะนั่งปรับไฟฟ้าพร้อมระบบระบายอากาศและระบบนวด เพิ่มความสบายสูงสุดในการเดินทาง เบาะหลังมีพื้นที่กว้างขวาง และยังคงตอบโจทย์การใช้งานของครอบครัวได้ดี ในด้านสมรรถนะ 2026 Porsche Cayenne มีให้เลือกทั้งรุ่นเครื่องยนต์เบนซิน เทอร์โบชาร์จและรุ่นปลั๊กอินไฮบริดที่ให้ทั้งพลังและความประหยัดพลังงาน รุ่น Cayenne Turbo คาดว่าจะมาพร้อมเครื่องยนต์ V8 Twin Turbo ที่รีดพละกำลังมากกว่า 600 แรงม้าทำอัตราเร่ง0ถึง100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ภายในไม่กี่วินาที ขณะที่รุ่น Plug-in Hybrid ให้การขับขี่ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากขึ้น แต่ยังคงความแรงและความเร้าใจในสไตล์ปอร์เช่ระบบช่วงล่างได้รับการปรับปรุงใหม่ให้ทั้งนุ่มนวลและมั่นคงมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการขับในเมืองหรือการซิ่งบนถนนไฮเวย์ก็ทำได้อย่างมั่นใจ ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อช่วยเพิ่มความปลอดภัยและความสมดุลในทุกสภาพถนน เรื่องความปลอดภัยปอร์เช่ไม่เคยทำให้ผิดหวัง Cayenne 2026 มาพร้อมระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่แบบครบครัน เช่นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยเบรกฉุกเฉิน ระบบตรวจจับคนเดินถนนและจักรยาน ระบบเตือนเมื่อมีรถตัดผ่านด้านหลัง และระบบช่วยประคองรถให้อยู่ในเลน ทำให้ผู้ขับขี่มั่นใจได้ทุกเส้นทาง สำหรับราคา 2026 Porsche Cayenne คาดว่าจะเริ่มต้นที่ประมาณ 3.5 ล้านบาทไทยหรือราวๆ 100,000 ดอลลาร์สหรัฐในรุ่นเริ่มต้นส่วนรุ่นท็อปอย่างเทอร์โบหรือ Plug-in Hybrid ระดับสูงอาจแตะเกือบ 6 ล้านบาทไทย หรือประมาณ 170,000 ดอลลาร์สหรัฐแม้จะเป็นราคาระดับสูงแต่เมื่อเทียบกับคุณภาพความหรูหราและสมรรถนะระดับโลกแล้วถือว่าคุ้มค่าสำหรับคนที่ต้องการ SUV หรูที่ให้ทั้งความสปอร์ตและความอเนกประสงค์ และนี่ก็คือรีวิวของ 2026 Porsche Cayenne ที่ผสมผสานดีไซน์ใหม่ภายในหรูหราเทคโนโลยีล้ำสมัยสมรรถนะอันทรงพลังและความปลอดภัยขั้นสูงใครที่กำลังมองหา SUV หรูระดับพรีเมียมในปี 2026 นี่คือหนึ่งในตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้ามครับ ขอบคุณที่รับชมรีวิวจากช่อง SafeLane USA อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดรีวิวรถรุ่นใหม่และข่าวสารยานยนต์ล่าสุด แล้วพบกันอีกครั้งในคลิปหน้าสวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับมาที่ช่อง SafeLane USA วันนี้เราจะพาไปทำความรู้จักกับรถ SUV หรูระดับโลกที่หลายคนรอคอยอย่าง 2026 Porsche Cayenne รุ่นใหม่ล่าสุดที่ยังคงรักษาเอกลักษณ์ของความสปอร์ต ความหรูหราและสมรรถนะที่ทรงพลังเอาไว้อย่างครบถ้วน ในรีวิวนี้เราจะพาไปเจาะลึกทั้งดีไซน์ภายนอก ภายในห้องโดยสารเทคโนโลยี สมรรถนะเครื่องยนต์และราคาที่คาดการณ์สำหรับปี 2026 นี้ครับ เริ่มจากดีไซน์ภายนอก 2026 Porsche Cayenne ยังคงความเป็น DNA ของ Porsche ที่ดูสปอร์ตและพรีเมียมในทุกมุมมอง กระจังหน้าได้รับการออกแบบใหม่ให้ดูดันมากขึ้น พร้อมไฟหน้า Matrix LED ดีไซน์เพรียวบางที่ช่วยเสริมความหรูหราและความล้ำสมัย ด้านข้างของตัวรถมีเส้นสายที่เฉียบ